โอเคครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่กับทีมงานสตาฟโค้ชเป็น ทีมงานสตาฟโค้ชของสโมสรเมืองทองครับคนนี้ ชื่อดาเลนครับเป็นประธานเป็น director ของสโมสรนะครับพี่ชื่อพี่โอ๊ตณัฐพร ผลิตครับเป็นหัวหน้าโค้ชเยาวชน 17 ปีของเมืองทองครับเราก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนแล้วกันนะครับจากแอร์เอเชียนะครับท่านแรกแล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็คือประธานสโมสร SCG เมืองทองที่ให้ใช้เอื้อเฟื้อใช้สถานที่นะครับถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนเลยครับ หายครบแล้วรอเลย5เที่ยวหายครบแล้วรอเลยลูก คนอื่นโอเคโบ๊ทอาจจะทำได้คนอื่นเวลาทำอย่างเงี้ย กับอย่างเงี้ยอันไหนดีกันแขนลง กับแขนออกอันไหนดีกัน ฮะ ไม่ได้ยินเลยโอ้โหทั้ง30 คนอันไหนดีกันลูก เอาอีกแล้วมองอีกแล้วไอ้พีเกม มองไปข้างหน้าด้วย จะได้เห็นคู่ต่อสู้ลูก
นี่นะคะ แล้วก็จบในสนามใหญ่ละ
เป็นไงครับสำหรับการเข้าโครงการในครั้งนี้ของ Air Asia
ก็ดีครับโบ๊ทก็เข้าโครงการครั้งแรกด้วยครับ แล้วโบ๊ทไปแข่งต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศโบ๊ทก็นั่งแอร์เอเชียครับ
นี่
ต้องจัดต้องเอาโบ๊ทไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเนี่ย ได้ทักษะใหม่ๆด้วย พูดดีเกิน
จริงๆต้องขอบคุณ AirAsia นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆนะคะ ให้กับเด็กๆรุ่นโบ๊ทเนี่ยได้มีโอกาสมาเตะในสนามใหญ่เลย ซึ่งเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าสนามใหญ่ไม่ใช่ใครจะเข้ามาได้นะ แล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ยทักษะเนี่ยเบสเห็นซ้อมกันตั้งแต่แบบว่า8โมงยัน11โมงคือไม่หยุดเลยจริงๆ
โบ๊ทก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทางแอร์
เขาไม่ได้ถามโบ๊ท
ไม่เดี๋ยวโบ๊ทบอกเองอะ โบ๊ทก็ขอขอบคุณทีมงานทางแอร์เอเชียนะครับ แล้วก็นักเตะตำนานบราซิลนะครับ คาฟู เฮ้ยนั่นมันแบ็คขวา
เฮ้ยใครอ่ะ
แบ็คซ้าย โรเบโต คาร์ลอสครับเฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ครับผม
ไอ้นิสัยไม่ดีไม่ให้เบสถ่าย YouTube ไม่ให้ความร่วมมือ
แค่นี้นิสัยไม่ดีแล้วเหรอ ตัดพี่ตัดน้องกันไปเลย
เงินเข้าบัญชีเบสโบ๊ทก็ไม่ต้องเอา
เหรอ
จะตัดไม่ตัด
โตขึ้นอย่ามาขอโบ๊ทกินก็แล้วกัน
ฉันจะรอวันนั้นนะภู
อย่ามายืมตังค์โบ๊ทก็แล้วกัน สนามเขาสวยจริงๆครับ
โอ้โหเป็นไงคะโปรโมทให้โปรโมทอีก
ก็ขอขอบคุณแอร์เอเชียครับ ขอบคุณโรเบโต คาร์ลอส ขอบคุณเมืองทอง ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณเบส ขอบคุณแม่ ขอบคุณพ่อที่ให้โบ๊ทหยุดเรียน
นางโพ
พี่คุณเป็นผู้บริหาร ของ AirAsia นะครับก็แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ หลักของสโมสร SCG เมืองทองด้วยนะวันนี้ก็เอาโรแบร์โต คาร์ลอสมาทำกิจกรรมที่สโมสร ซึ่งเด็กในนี้ก็หนึ่งในนั้นก็มีน้องของ
อันนี้รู้ข่าวมาแล้วพี่
1 2 3
เอาไหมเอาไหมทีนี้ ไอ้ทุกคนมาฟังก่อน โอ้ย
โบ๊ทอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนนี่โบ๊ทนะ ปีก ขวา
คือ แอร์เอเชีย ซึ่งเป็น ผู้นำนะครับความฝัน ที่จะส่งมอบให้กับเด็กๆในวันนี้ด้วยการเห็นโรเบโต คาร์ลอสครับไปแล้วครับนี่ครับจินตนาการไปตอนที่ท่านเล่นฟุตบอลโลกลูกนี้เปิดโอ้โห เห็นไหมครับมันมาแล้วครับ 2,000 บราซิลฟุตบอลโลกตอนนั้น 2002 ก็ยังเป็นแชมป์อยู่ เป็นมูลค่าที่สูงมากครับแต่คืนผู้รักษาประตู มาแล้วครับโรแบร์โต้ คาร์ลอสกำลังจะหาสตาร์ทครับจะใส่ผ้าใบอาจจะไม่ถนัดนะ ล็อกมา โอ้ สุดยอดเลย 1-1มาแล้วครับอาจจะไม่ถนัดนะ ล็อกมา โอ้ นี่เขาบอกว่ามองนิดนึงเวลาเล่นมองกันเพื่อนนิดนึงแกบอก
อยู่ไหนอะลูก
เซนบอลดีแล้วคนไทยแต่พยายามมองเพื่อนนิดนึง อย่าไปคนเดียว มาแล้วครับลูกส่งขึ้นมา ยังเริ่มเป็นระบบขึ้นโรเบโตบอกว่ามันเริ่มเป็นระบบขึ้นดีขึ้นเอาแล้วครับเพนแล้วครับ โรเบโตเอาเลยครับสู้เลย พลิกไป ไอ้โอ้โหไอ้นี่โอ้ดังด้วยดิ ลูกสมรักคำสิง ไอ้เจ้าโอ้โห ไม่มีครับ VR วันนี้อ้าวโอ้โห กรรมการบอกว่าเป็นลูกสมรักคำสิงโอเค ไม่งั้นจะไม่เป่าจะโดนต่อย โอ้โห
เรียบร้อย
เขานิ่งมากเลย นิดหน่อยจังหวะ หมดเวลา
หมดครึ่งแรก
ตอนนี้เซ็นศูนย์หน้ามาใหม่ฮะ
การยิงนะครับถ้าใครไปดูตาม
ตำแหน่งปีกขวา แทนไอ้โบ๊ทอ่ะ
คลิปวิดีโอนะครับในช่วงที่ท่านเล่นฟุตบอลโลกนะครับให้กับทีมชาติบราซิล ก็จะเห็นความเป็น
เช็คลายด้วยเช็คลายด้วย offside อ่ะ
สุดยอดนะครับของเท้าซ้าย
เช็ค offside ด้วย
ระดับโลกโอเค
ชุดของโบ๊ทนะคะ
เข้าใจตรงกัน
ก็จะเปลี่ยนทีมนะคะมาอยู่ทีมเดียวกันกับ
โรเบโตคาร์ลอสก็บอกว่าขอให้มีความมุ่งมั่น
คาร์ลอสนะคะ
นะครับกับสิ่งที่เราจะไปถึง
ก็คือจะไม่ใส่เอี๊ยมนะคะ เป็นชุดแดง
ถ้าวันนี้เราเล่นหยุดแค่นี้เราก็ไปไม่ถึงฝันของเรา ผมแปลให้คร่าวๆที่เหลือไปแปลเองนะ พี่ๆสื่อมวลชน เปิดครับมาแล้วครับลงโต๊ะคาร์ลอสมาประคองด้วยแล้วเข้าซ้ายโอ้โห ลูกนี้สุดยอดดีด้วยเท้าซ้ายครับ ครับเซฟได้หน่อยฮะ อย่าไปสั่งทีมเยอะ คุณบอก มาแล้วเซฟมองละ แล้วเปิดปูจ่อเอาได้ผลด้วยลูกนี้ไปแล้วครับ ทีมของโรเบโต คาร์ลอส เปิดเข้าใน ยังไม่ได้ ไหลขึ้นมา โอ้ขอเป็นว่าเล่นเลยจะให้กับเจ้าโบ๊ทโอ้โห
โบ๊ทหลอกค่ะโบ๊ทหลอก
ลูกนี้หลอกสวยเลยครับ น่าจะเป็นเจ้าโบ๊ทครับเปิดเข้าใน ไปติดผู้เล่นของพี่ๆสื่อมวลชน ไทยในวันนี้ด้วย มาแล้วครับเจ้าโบ๊ทมาแล้วโอ้โห รอระวังขา แล้วก็ยิง โบ๊ทนี่มันน่าจะไปได้ไกลนะมันโอ้โหมาแล้ว เอาเซฟออกมาพักนะท่านใดต่อไปได้เลย ไปแล้วครับโรเบโตโอ้โหลูกนี้
โอ้ยเข้าอีกแล้ว
โอ้เขาเรียกว่า แล้วก็เป็น ความโชคดีนะครับของน้องๆในวันนี้ ทุกๆคนนะครับที่เข้ามา ร่วมโครงการในวันนี้ครับ Dare to Dream ซึ่งต้องขอขอบคุณ คนที่เขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์แล้วก็ นำนะครับสิ่งดีๆเหล่านี้มาก็คือแอร์เอเชีย
โอ้ยเข้าเหรอ
นะครับ
เข้าอีกแล้ว
ที่
ไม่มีลายเซ็น
นี่เสื้อที่โรเบโต คาร์ลอสใส่ เมื่อกี้ ใส่
ใส่แข่งเมื่อกี้
เล่น เมื่อกี้
ให้โบ๊ทเหรอคะโอ้โห
ให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆให้ดมเสร็จแล้วก็เลย
ให้ดมฮะ เดี๋ยวปากกามันหมด รอก่อน โอเค ดูแลอย่างดีเลยว่ะ
รู้ว่าเสร็จแล้ว
บอกเสื้อที่เขาใส่อะเซฟ เรียบร้อย ไปขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
Thank you very much.
นี่คนดูแลผู้จัดการคาร์ลอส ลงได้เลย
Thank you.
ไป ฮะ ไปนู่นเลย
You like Neymar?
เดี๋ยวไปเอา
You like Neymar? Sister like Neymar? Thailand. โอ้ยทุกคนอิจฉาโบ๊ทอ่ะ
ไหนๆโชว์อีกที นี่
กลับแล้ว
ไปเดินไป
ไปหาป้าหมอน
กลับ
โอ๊ย